เอาพักเสียงก่อนเอานกหวีดออกจากปาก
เกี่ยวเมื่อกี้ข้างล่างบ้างสิ
วันนี้พี่สมเกียรตินะครับเป็นพิธีกรในช่วง meet and greet นะครับของอีซูซุสงวนไทย วันนี้พี่อ๋อม อรรคพันธ์นะครับให้เกียรติกับพวกเราได้มีโอกาสมาเจอแบบใกล้ชิดเลยสำหรับผู้ที่โชคดีนะโชคดีที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานี่ถือว่า มาลงชื่อไว้เยอะมาก
ครับ
นะครับแล้วเราแรนดอมผู้ที่โชคดีที่มาร่วมสนุกกับเราแล้วเป็นแฟนพันธุ์แท้เป็นแฟนคลับของพี่อ๋อมเลย
ผมว่าหน้าคุ้นๆทั้งนั้นเลย
ไม่คุ้นเลยมีป้ายหลายป้ายเลยนี่เนี่ยมีพี่อ๋อมอรรคพันธ์
ครับผม โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี
โอ้คู่นี้มาเลย
่
สวัสดีทุกคน หน้าคุณ
นะ ฮะ
อีก5 วัน 4 เดือนที่ไม่เจอกัน
อ๋อ
5 วัน 4 เดือน
อีก5 วันจะครบ 4 เดือนที่ไม่เคยเจอกัน
เขาบอกว่า 4 เดือน อ๋อ
อ๋อเอาล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มาแล้วเนี่ยนะครับทางอีซูซุสงวนไทยของเราเนี่ย
ครับ
มีผลไม้มีอาหารแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยสามารถที่จะใช้บริการได้ด้วยแล้วก็มีของขวัญรางวัลพิเศษด้วยมีเสื้อลายเซ็นพี่อ๋อม อรรคพันธ์นะครับแล้วมีตุ๊กตาหนูน้อยจินนี่ลายเซ็นพี่อ๋อม อรรคพันธ์อีกมีจำนวนจำกัดใครอยากได้ส่งเสียงหน่อย โอเค เพราะฉะนั้นคนที่ได้จะต้องเป็นคนพิเศษเท่านั้นต้องตอบคำถามเกี่ยวกับพี่อ๋อมให้ถูก พี่อ๋อมมีความลับที่เราจะต้องมาล้วงกันแล้วใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ล้วงถูกจังหวะถูกของนะ
ครับ
ล้วงให้ถูกของนะ ของหมายถึงว่าของที่อยู่ในใจเนี่ยล้วงให้ถูกถ้าถูกปุ๊บได้รางวัลปั๊บตัวแรกจะเป็นหนูน้อยจินนี่เลยนี่หนูน้อยจินนี่นะครับน่ารักมากเลยมีลายเซ็นพี่อ๋อมด้วยตรงนี้คำถามถามว่า พี่อ๋อมเกิดวันที่ เดือนพ.ศ.
ไอ้ยะ
วันที่
วันที่ 28
เดือน
เดือนกุมภาพันธ์
ตอบพร้อมๆกันจะฟังว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้พี่อ๋อมจริงไหมตอบพร้อมๆกันนะ1
ตอบพร้อมกัน
2 3วันที่ เดือนเลยนะ ปี แต่คำถามของเราถามว่า ถูกไหมวันเดือนถูกนะคำถามถามว่าพี่อ๋อมเกิดตอนกี่โมง
ถูกครับถูกครับ
พี่อ๋อมรู้ไหม
ไม่รู้ครับ ผมเองก็จำไม่ได้จะบอกว่าจำไม่ได้เหมือนกัน
เช้ากลางวันเย็นรู้ไหมฮะ
เออ
เช้ากลางวันเย็นครับรู้ไหม
เดี๋ยวขอโทรถามแม่ก่อนได้ไหม
เฮ้ย ไม่เป็นไรอย่างนั้น คำถามถามว่า พี่อ๋อมเกิดที่โรงพยาบาลอะไร มีไหมโรงพยาบาลจำได้ไหม เดี๋ยวต้องโทรถามคุณแม่ไงแล้วโรงพยาบาลจะไม่ได้ถามใหม่นะถามเกี่ยวกับเกิดนี่แหละถามว่า เพราะว่าแฟนคลับเยอะรู้เรื่องหมดเลยอ่ะพี่ต้องหาคำถามที่ยากๆมาถาม พี่อ๋อมเกิด ราศีอะไร
มังกร
พี่เกียจลำบากอะไรพี่
อ้าว
แจกทุกคนเลยละกัน
ถามใหม่ ถามใหม่ถามใหม่ใครถามแล้วยกมือตอบได้เลยนะคำถามถามว่า
แจกทุกคน
พี่อ๋อมอรรคพันธ์ของเรา เบอร์โทรศัพท์ตัวท้ายลงท้ายด้วยเลขอะไร
9
อ่ะลงท้ายนะเบอร์ที่ใช้ประจำลงท้ายด้วยเลขอะไร
9 9
คนที่9มีคนอื่นตอบไหมหมายเลขอื่นไหมครับไม่ใช่9จะถูกนะมีเลขที่พี่อ๋อมก็เป็นพิเศษของเขานะลงท้ายด้วย9นี่ลงท้ายด้วย3มี3กับมี9
0
0นี่3 9 0 7 8 6
ให้ครบเลขดิ
4 3ค่ะ
3แล้ว
3แล้วไม่เป็นไร3เบิ้ลได้เรามีเลขเบิ้ล4
3 6
6มีถูกหรือยังฮะ
มีถูกแล้วครับ ไม่เดี๋ยวพี่บอกว่าเขาเดาเลขสุดท้ายเขาบอกสุดท้ายไปเนี่ยเขาไปเติมเลขที่เหลือข้างหน้ามาโทรถูก
ก็ยอมกันแล้วจะเดี๋ยวให้อีซูซูไปคันหนึ่งให้อีซูซูไปคันแล้วทายถูกครบ7 ครบ10 เลขเลยนะ 10เลขนี่เดี๋ยวให้เลย
ถ้าถูกครบเจ็ดโอเค แล้วเมื่อกี้มีถูกแล้ว ครับ
All New Isuzu D-Max V Cross เอาไปเลย1ขั้น
โอเค
ถ้าทายครบ 10หมายเลขเลยนะไม่มีปัด
โอเค
ต้องถามก่อนทายถูกทั้ง10หมายเลขเดียวไปเลยไหม1คัน
ได้เดี๋ยวพี่เก็บจ่ายตังค์ให้
เดี๋ยวพาช่วย ตอนนี้มีทายถูกแล้วไหนใครทายหมายเลข1ยกมือ